สวัสดีค่ะ FC นะคะ หลังจากที่เลขออกแล้วนะคะ 94 เอ็ดก็มาหาพี่ปูนะคะ ที่บอกว่าเมื่อคืนฝันว่าได้ตัวเลข 46 กับ 42 นะคะ เอ็ดจะมาถามดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเลขเต่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะเลขเต่าถูกกันบ้างไหม
ถูก
ถูกค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเต่ามีสี่ขา
ก็ 4114
814 ไงคะ
อ๋อแปลว่าได้กันทุกคน
ได้ทุกคน
ทุกคน
ก็ตรงๆเลยเนาะ4114
ก็814 3ตัวก็4114
เป็นยังไงคะพี่ปูนะคะที่ฝันเมื่อคืนนะคะ บอกว่าฝันได้46กับ 42เลข6กับเลข9เป็นยังไง
ใช่ ก็กลับไง
ได้ซื้อไหม
6ก็เป็น9 แล้ว
ซื้อ
49 94มีเฮนะคะ FC มีเฮ
ถูก มีเฮมีเฮ841
ฝันเมื่อคืนแม่นเนาะ
ใช่
แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้กลับ
ใช่
46ก็ 46 แต่พี่บอกว่า6กับ9 ก็เลย 49 94มีคนซื้อ4114นะพี่
46 ก็ ตัวเดียวกัน
เพราะว่าเขาบอกว่าปกติเลขเต่าเนี่ยก็ 4114อยู่แล้ว
ใช่ 814ใช่เลขเต่าถู
814ได้ตัดเล่นไหมคะ 41ถูกทุกคนมีเฮ
กกันทุกคน ใช่มีเฮ
ฝันเมื่อคืนแม่นมากแอด้ขนลุกนะคะ
โอ ย
FC ที่บอกว่า46กับ42ที่เราถ่ายคลิปกันวันนี้เนาะช่วง4
ใช่
โมงเช้าก็รีบมาบอกความฝันให้ FC นะคะ แล้วก็เข้าเลขของแอดด้วยนะที่บอกว่า มีมะพร้าว หล่นใส่รถเนาะ เลขทะเบียน5281แต่ว่าไปออกเลขที่บ้าน
ที่บ้านเลย41
41ก็ตรงกับเลขเต่าเนาะแต่บางคนก็เห็นตัวเลขที่ อยู่ในกระดองเต่า คุณตาก็บอกว่า15กับ18ลงแต้มเดียว แต่ก็มีคนซื้อถูกนะพี่เนาะ เป็นยังไงคะถูกเยอะไหมถูกลอตเตอรี่บ้างไหม ลอตเตอรี่ถูกไหม
ถูก
ซื้อ4114ด้วย
ใช่
เห็นว่าเต่ามีสี่ขา
สี่ขา
มีหนึ่งตัว
คือเลขเต่ามันต้อง4114อยู่แล้ว
ก็ติดไว้เลย
ใช่ ไม่ต้องไปหาเลย
เห็นบอกว่าซื้อ841ด้วย 814
ใช่3 ตัวนี้จะเป็น814
ก็วันนี้ก็ เลขท้าย2ตัวก็โดน
เลขท้าย2ตัว
เลขที่ฝันเมื่อคืนปู่มาบอกตัวแดงๆบนหลังเต่า
ก็โดน
ก็โดน
ใช่
46
มีเฮมีเฮ
โอ้ไม่พลาดนะคะ
ไม่พลาด
ได้โชว์ได้ถือปู่ด้วย
ได้ถือ
ปู่เต่า
<laughs>
<laughs> ไม่พลาดนะคะ FC ว่าสำหรับงวดนี้ที่ออกเลข3ตัวเลขอะไรนะ594
594
แต่พี่ก็ปังเนาะ ค่ะ64 46 94 49ถ้าเป็น
ใช่
S ก็ซื้อ46นะคะ แต่ว่าเลข6ก็เลข9เนาะบางคนเขาก็บอกว่า มันเป็นตัวแดงๆอ่ะที่พี่บอกเนาะ46เนาะ46แล้วก็เลขล่าง 14แอดก็ฟังนะฟังในวิทยุนะคะฟังในทีวีนะ
14
บอกว่า1คิดว่าในใจเอ๊ะต้องเป็น15หรือ18 ไม่นึกว่า14จะมาจริงๆเนาะ
ใช่ ใช่ แต่ถ้า3ตัวคือต้องเป็น 14เนาะ ถูกแล้ว814เลขมันออกล่าง14
ค่ะ ก็เฮไปตามๆกันเนาะ
เฮไปตามๆกัน
แต่ก็ไม่ได้ถูกเยอะอะไร
คน เนาะก็ไม่ได้เยอะคือทุกคนน่ะ
ก็เน้นไปที่15กับ 18
ก็ ใช่
ก็ชอบเลขนี้แต่เลข15 18นี่เป็นเลขอั้นเนาะ
ใช่
เป็นเลขอั้น
ต่อไปก็คงจะเฮวันนี้อีกมีเฮมี
แต่พี่ฝันแม่นนะ ฝันแม่นจริงๆ
เฮแน่น
46กับ42
ใช่
เพราะว่า46
46ก็คือกลับเป็น
49 ฝันเมื่อคืนด้วยที่เราไปขอกัน
94 ใช่
เดี๋ยวใกล้วันเราก็จะไปขออีกนะพี่เนาะ
ขออีก
ค่ะขอบคุณนะคะที่
ก็พยายาม
เล่าความฝัน ให้แอดฟังนะคะแอดก็มาติดตามเพราะว่าเลขออก4994นะคะไม่รู้ว่าพี่เขาจะได้ซื้อหรือเปล่าแต่บอกว่าซื้ออยู่ <laughs> พี่
งวดหน้าเอาใหม่มีเฮมีเฮงวดหน้าเอาใหม่
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องคนมีฝันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ